บางทีเนี่ยต้องระวังเหมือนกันคนขายกับลูกค้าไปซื้อของเดี๋ยวนี้โอนเงินเนี่ยขอถ่ายสลิปเก็บไว้หน่อย
โอนแล้วโอนแล้วบอกว่าจะโอน
ไอโอนแล้วโอนแล้วเนี่ย
โอนโอนแล้วโอนแล้วแล้วก็รีบเก็บมือถือเลยเออ
อ๋อมันสลิปจริงสลิปปลอมนะคะล่าสุดไม่ได้เกิดที่ร้านค้าแต่ไปเกิดกันถึงในโรงเรียนคุณผู้ชมค่าเทอมทิพย์โอนไม่จริงไงชูสลิปปรากฏอ้าวเงินทำไมมันค่าเทอมเนี่ยหมื่นกว่าบาทมันเข้าแค่บาทเดียวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะไปดูภาพวงจรปิดของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีฝั่งผู้ปกครองในเสื้อสีขาวเห็นไหมฮะกดมือถือใหญ่เลยตุ๊ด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 อ่ะสักพักหนึ่งชูมือถือให้คุณครูดูอ่ะดิฉันชำระค่าเทอมนะคะ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทจะเห็นว่าผู้ปกครองเนี่ยใช้เวลาโอนค่อนข้างนานเน็ตช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ประมาณกว่าสองนาทีกว่าจะส่งสลิปให้คุณครูดูเพื่อถ่ายรูปเก็บไว้ช่วงเย็นคุณครูก็มาเคลียร์บิลอ่ะดูซิวันนี้วันจ่ายค่าเทอมมีกี่คนยังไงบ้างปรากฏว่ายอดเงินของผู้ปกครองเสื้อขาวเมื่อสักครู่อ่ะเอ้ยทำไมยอดมันมาแค่บาทเดียว
ครับ อืม
ก็เลยโทรกลับไปถามคุณแม่บอกว่าเออน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของระบบธนาคารหรือเปล่าคะ
ครับ
ผ่านไปประมาณสักชั่วโมงผู้ปกครองติดต่อกลับมาบอกบัญชีโดนอายัดนะคะตรวจสอบไม่ได้
อืม
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเอาเงินสดมาให้อีกรอบ ปรากฏว่าผ่านไปสิบวันก็ยังเงียบอยู่
อืม
นะคะโรงเรียนก็เลยตัดสินใจว่ามันผิดปกติและสิบวันก็ไม่มาเนี่ยไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานดีกว่าลองไปฟังเพิ่มเติมจากคุณครูธุรการกันค่ะ
ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นว่าปลอมแปลงสลิปแต่ในสลิปเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดตรงที่ว่าฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะลองลองสังเกตตั้งแต่เวลาโอนมาจนถึงตัวเลขจำนวนเงินนะคะผลปรากฏว่าจำนวนเงินอ่ะมันไม่ตรงพอซูมดูเข้าไปลึกๆเนี่ยลายมันจะมีลายน้ำที่ที่วางไม่ประสานนะคะ ค่ะแล้วก็ตาตราเนี่ยมันจะตาธนาคารมันจะไม่ไม่ ไม่ไม่เสมอกัน
โอ้
ก่อนจะไปต่อนิดนึงคุณนุ่นเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะทีมงานเรามีการนำใบแจ้งความของทางโรงเรียนมาให้ท่านผู้ชมดู
ค่ะ
แล้วปรากฏคุณผู้ชมคือโรงเรียนเนี่ยผู้ปกครองเด็กเนี่ยมันต้องใกล้ชิดกันอยู่แล้ว
อืม
คุณผู้ชมโรงเรียนถึงขนาดไปแจ้งความดูนะฮะตรงที่เราขีดสีแดงเงินค่าเทอมหมื่นสอง ประโยคสำคัญอยู่นี้ฮะแจ้งความข้อหาผู้ปกครองคือฉ้อโกงนะฮะ
ค่ะ
นี่ถึงขนาดแจ้งความว่าฉ้อโกงแล้วอะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องตรวจสอบแบบละเอียดเลยนะ
อืม
ก็จะไปดูว่าไอ้ปลายทางยอดเงินที่โอนมาจากผู้ปกครองคนนี้มันมีกี่ครั้งยังไงบ้างปรากฏว่ามันมีการโอนเข้ามา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทก็คือโอนมาหนึ่งสตางค์อ่ะและโอนครั้งละหนึ่งบาทอีกประมาณห้าครั้งนะคะจากนั้นก็โอนมาอีกบาทนึงอีกเป็นครั้งที่สามนะคะโรงเรียนก็เลยคิดว่าเป็นไปได้นะว่าผู้ปกครองอ่ะน่าจะเตรียมโอนและทำสลิปปลอมไว้ล่วงหน้าแล้วอะค่ะ
ครับ ก็ค่าเทอมหมื่นสองตอนนี้จ่ายมาเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะหกบาทหนึ่งสตางค์ครับผม
<laughs> ขอบพระคุณที่บวกให้นะคะ
เออ นะฮะ
หลังเกิดเหตุค่ะโรงเรียนก็บอกว่าเนี่ยพยายามติดต่อผู้ปกครองให้มาไกล่เกลี่ยหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่ยอมมา
อืม
แล้วก็ยังส่งลูกมาเรียนตามปกตินะ
ครับ
โรงเรียนอ่ะถือว่ามันคนละประเด็นไงแม่ก็ส่วนแม่ลูกก็ส่วนลูกเพราะฉะนั้นลูกก็มาเรียนได้ตามปกติไม่มีปัญหาให้โอกาสผู้ปกครองเอาเงินมาจ่ายจ่ายปุ๊บอ่ะเดี๋ยวถอนแจ้งความให้เลยจริงๆก็ไม่ได้อยากมีเรื่องมีราวอะไรอยู่แล้วนะคะ
อ่า คือจริงๆโรงเรียนกับผู้ปกครองเนี่ยมันมันใกล้ชิดกันอยู่แล้วและจริงๆแล้วแบบโรงเรียนหลายแห่งคุณผู้ชมฮะผู้ปกครองบางทีลำบากบอกความจริงกับทางโรงเรียนเข้าไปว่าเรามีปัญหาเราติดขัดอะไรนะฮะโรงเรียนต่อให้เป็นโรงเรียนรัฐหรือโรงเรียนเอกชนเขาเข้าใจตรงนี้เขาเข้าใจผู้ปกครองผ่อนจ่ายได้ไหมทยอยจ่ายดีไหมเพราะว่ายังไงคุณส่งลูกหลานมาเรียนอยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะการพูดคุยเป็นเรื่องสำคัญกว่ามันไม่ใช่แค่การซื้อของแล้วแบบเธอฉ้อโกงเธอไม่เอาเงินมาจ่ายฉันนี่เรายังส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้อยู่ด้วยนะฮะและที่สำคัญคือเอาล่ะผู้ปกครองลำบากขอให้บอกแต่ประเด็นหนึ่งคือเวลาบางโรงเรียนถึงขนาดจำได้ใช่ไหมฮะเคยติดป้ายประจานเด็ก
อืม ค่ะ อืม อ่า
แล้วเด็กไปล้อเลียนกันบอกพ่อแม่เธอจนเหรอพ่อแม่เธอไม่ยอมจ่าย
ค่ะกลายเป็นความอับอายและเป็นปมด้อย
โอ้นะฮะ